โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ SuperZ นะครับผม เซิร์ฟนี้ก็จะเป็นแนวของมีราคานะครับ ใครที่ตามผมตามเกอร์หรือว่าตามยิวมานะครับ จะได้รับเป็นอ่า จี ซี จำนวน หนึ่ง ล้านหรือ หนึ่งแสนนี่แหละจำไม่ได้นะขออภัยนะ แล้วก็กล่องออนเวลาสามเลเวลสามนะครับจำนวน ยี่สิบห้า กล่อง เซตห้าสิบ อีก จำนวน ห้า เซต แล้วก็เซตสามร้อย อีกจำนวน หนึ่ง เซตนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับของตามนะครับ ตามผมตามยิวตามเกอร์ได้หมดเลยนะครับ จะตามทั้ง สาม คนเอาของเบิร์นก็ได้นะ เอ้ย ใช่ปะวะ เหมือนกันมันก็จะดูโกงไปดิ น่าจะเป็น อ๋อ เป็นไอ้นี่นะครับ เขาจะเป็นโพสต์ โพสต์รูปเนี้ย เขาจะโพสต์รูปนี้ไว้ในกลุ่ม เพื่อนๆก็ไปเม้นเมลใต้โพสต์นี้แล้วก็รับของได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับของตามนะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นแชร์กลุ่มนั่นเองนะครับ แชร์กลุ่มเซิร์ฟนี้แชร์ครบ ห้า กลุ่มรับไปเลยเป็นกล่องสุ่มจำนวน ยี่สิบห้า กล่อง เครดิตในเว็บอีก ห้าสิบ เครดิต จี ซี อีก ห้าแสนนะครับผม ประมาณนี้นะ มีทั้งแชร์ทั้งตามเลย ต่อมาเรามาดูของในกล่องสุ่มกันบ้างครับ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นไอเทม random นะครับ ของสุ่มเลเวลสามนะครับ เป็นกล่องใหม่ล่าสุดนะครับ ก็จะมีออกง่าย แล้วก็ S บวก แล้วก็ S บวกนะครับ สีของการออกก็จะเป็นสีความ rare นั่นเองนะ ก็เซตสามร้อยซาเกะกับตัวฟาร์มเวลสามจะ rare สุดนั่นเองนะครับ ลองลงมาเป็นเซตอินดานะ ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็ต่อมาจะเป็นโปรโมชั่นใหม่แล้วกันนะครับ นี่นะ โปรโมชั่นใหม่มาแล้วนะครับ เติม ห้าสิบ เพื่อนๆจะได้รับเป็นเซตห้าสิบจำนวน หนึ่ง เซต จี ซี สองแสนห้าหมื่น แล้วก็ตัวตัวละคร ห้าสิบ ถาวร หนึ่ง ตัวนะครับ ขยับไปอีกทีจะเป็น สามร้อย นะครับ เติมได้เป็นเซตสามร้อย แล้วก็ จี ซี ล้านห้านะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เซตสามร้อยหนึ่งเซต เซตห้าสิบสี่เซต ถัดไปก็จะเป็นเซตห้าร้อย แล้วก็สูงสุดเป็นเซตพันนั่นเองนะครับ เติมสามร้อยขึ้นไปได้รับตัวละครอ่าสามร้อยฟรีนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะ ในส่วนของรายละเอียดเซิร์ฟนะครับ แล้วก็ตัวละครนะครับ มีเป็นตัว จี ซี นะครับ ใช้ จี ซี ซื้อนะ มีตั้งแต่ หนึ่ง เอ็ม ถึง สิบ เอ็ม เลยนะครับ นี่นะ ก็ดูเอาเลยนะครับ ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นได้เลยนะครับ สิบ เอ็ม ก็โหดที่สุดนั่นเองเนาะ ประมาณนี้ครับผม ถ้าใครสนใจนะ ลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูในเกมกันดีกว่าไปครับผม โอเค
เป็นไรไม่รู้
มาครับผม
เป็นแฟนคนจน
เราเปิดที่สามร้อยเลยนะ
แม่งค้าง
ใช่เหรอ
เดี๋ยวมันเล่นสามร้อยกัน
ไม่มีอ่ะเวฟอ่ะมันไม่มีอ่ะเวฟอ่ะหาแล้วไม่มี
มันมีครับมันมีครับมึงตาเก๋มึงตาบอด ไอ้เหี้ยลืมปิดก๊อตเปล่า อย่าลืมปิดก๊อตเปล่า
ไม่มีฟังก์ชันนะ
ฮัลโหลอย่าให้พี่ของขึ้นนะน้อง
เออมามา
ยิงไม่โดนเองเปล่า พี่ไม่มีเดฟนะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเคลียร์ TikTok แป๊บนึง
โอ้ยเฮียแหลกว่ะ เฮียเอพีเอพีตกครับ
ไหนอ่ะมันไม่เห็นมีเว็บให้
เฮ้ยแป๊บนึงดิ
มันไม่มีเว็บให้เลยฮัลโหล เฮ้ยไอ้ที่นี่แม่งยิงกันเดี๋ยวเจอกูขออนุญาตอะไรเงี้ย เดี๋ยวโดนกูใส่ตรงนี้เลยมึงโดนมา
แตกสามร้อยแตกครับ
โอ้โหเนมสองเอ็กวาคมเชีย
ไหนสองเอ็กคนไหนมึง
โอ้เรื่องของแม่มึงครับไอ้เหี้ยปิดไมค์มึงเหมือนเดิมละ
คำหยาบรบกวนหน่อยครับ
ไร้สาระชิบหายในชีวิตมึงอะ
เออคำหยาบเป็นสัตว์หน้าหีโดม
รบกวนคำหยาบหน่อยครับ
เออแล้วลดความคำหยาบหน่อยเออไอ้สัตว์ เหี้ย
โคตรไร้สาระอ่ะคุยกับไอ้เหี้ยเนี่ย
โหมึงเกินไปป่ะ
แม่มันตายอ่ะดีวันนี้กูปิดไมค์มา stream ไอ้เหี้ย
<coughs> ทะเลาะอะไรกันวะ
ไอ้ควายเป็นหนึ่งใบนะ
นี่ผมเบอร์เบอร์ว่ะแป๊บนึง energy ไม่ค่อยมี
อะไรวะล่ะ ทำไมกูเห็นทำไมกูเห็นชุดวิ่งได้วะ
อ๋อ เออเหมือนกันเลยเนี่ยชุดชุดมันขยับได้เนาะ
มึงหลอนเปล่าเพื่อน
อะไรโอ้ย
เป็นไปได้ไงชุดวิ่งได้
เนาะชุดมันขยับได้เนี่ย
กูเห็นชุดวิ่ง
เหมือนโมเดลมัน bug
มึงคิดไปเองอ่ะมึงไม่มีหรอกชุดวิ่งได้อ่ะ
เนี่ยกูเห็นชุดวิ่งได้จริงๆ
จริง <laughs> ไม่
มัวตัวแล้วเพื่อน
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง confirm confirm ผมก็เห็นเนี่ยชุดวิ่งได้เนี่ย
กูไม่ได้โกหกกูโกหกทำไมอ่ะ
นอน
<laughs> ชุดวิ่งได้ เฮ้ยเ
นี่
มันวิ่งได้
ซิร์ฟมีผีสิงทุกคน
มั่วไม่มีหรอก
เนี่ยมันวิ่งอยู่กับที่เนี่ย
เฮ้ย
เซิร์ฟมีผีสิงมาดูดิเนี่ย
ไหนทำไมมึงไม่เห็นน่ะมึงมั่วละ
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟผีสิง
อยากรู้ไหมล่ะ
ไอ้
ผีหลอก
บอกให้
เหี้ยจัดเลยมึงอ่ะ
ผีหลอกทุกงวด <laughs> ผีหลอกทุกงวด
อะไรเอ่ย
เฮ้ยดีดีกว่าเดี๋ยวคุณพี่รุ่นใหญ่ดีกว่า
ทำไมเข้าศูนย์วะแอด เราเข้าศูนย์นะ
โหล
ลืมปิดก๊อตเปล่า
อะไรนะ
ทำไมมันยิงเข้าศูนย์วะเดี๋ยวเมื่อกี้
เขาลืมปิดก๊อตเปล่า ยังงงเลย
เข้าศูนย์มาเลยหัวตัวก็เข้าศูนย์
มันถึกไง
ว้าว
ครับตัว ตัวกล่องกับตัวลูฟี่ไหนมันดีกว่ากันอ่ะ
เซ็ตเลยวะทำไมถึงวะ
ตัวลูฟี่ครับ
แอร์ก็ตอบเขาดิครับ
สามร้อยเอง
ฮัลโหล
ตัวลูฟี่ครับ
ตัวลูฟี่แอดมินฮัลโหลทำไมมันชอบไม่ได้มันบอกอะไรไม่พอไม่รู้อ่ะ
เมาส์หลุดอย่างบ่อยเดี๋ยวไปนั่งมานั่งทีทีแป๊บนึงมานั่งเพื่อน
สมัคร ผมผมสมัครใหม่แล้วมันมันมันเช่าตัวคอลูฟี่ไม่ได้เหรอ
เมาส์หลุดว่ะมา แพ้สวน กูไม่แพ้ใครเหมือนกันอ่ะ
มันบอกว่ายอดเงินของคุณไม่เพียงพอกรุณาเติมเงินด้วยค่ะ
โอ้โหแม่งคมจริงเกิดมาเป็นกู
ตัวตัวเช่ามันมันดีกว่าตัวนี่ใช่ไหมครับ
ใช่พี่ใช่ใช่
เฮ้ย อ๋อมันแหลกไอฟ้าแน่เลย เอ พี เอส ตกตอนไอฟ้าปืนออก
แล้วใครมันเล่นตัวสิบเอ็มวะมึงว่าใครวะ ว่าสองเอ็กว่ะ
เนี่ยไอฟ้าปืน
เนเขาน่าจะเปิดคลิปอยู่ แม่เราเสียเกอร์มา
ก็มาด้วยเหรอ
อะไร
ยูก็มาเสียยูก็มาอุ้ยนี่ไง เสียพี่ชายแล้ว
เออเนี่ย ไอฟ้าปืนออกแล้ว เอ พี เอส ตก
แหมมาเสียงหล่อเรานะ
เอาแต่สามร้อยแตกมาดิทุกเมตรครับ
ฮัลโหลตัวตัว เอ้ยเมื่อกี้ใครพูดอะไรอ่ะพี่
เออ
ที่ไม่เก็บหมดเลย
ทำไมเสียงอ้วนจังวะ
เอ้ย
เสียงอ้วนจริงไหมคน
เกือบแตก
มึงแพ้ได้ไงกูถามมึงแพ้สองเอ็กได้ไงอ่ะ
พูดเมื่อกี้
โอ้โหมึงแพ้ใครไม่แพ้
โอ้โห
โทษโทษพี่พี่
หยามเพื่อนกูจัด
ของเอ็กซ์จีบสาวอยู่ดิมาช้า
ฮัลโหล ไม่พี่
ไม่ไม่กลัวคนนี้
พี่ไก่ไก่พี่ไก่ไก่พี่ไก่ไก่
เน่อะ ยูไม่น่าคมขนาดนี้
ฮัลโหลแอดแอดมินแอดมิน
มีมี
ครับครับ
มีมีใครมีใครจี้บ้างมีใครจี้บ้าง
ทำไมทำไมตัวละครลูฟี่ผมชอบไม่ได้อ่ะ
มีอยู่ครับ
แตก สอง เอ็กซ์ แนวนี้มันก็โหด
แต่ใคร
มันบอกว่าเงินไม่เพียงพออ่ะ
อยู่นะ แนวเอ็ม เค อ่ะ
พอดีเองเอาไปซื้ออะไรหรือเปล่า
แต่ผมไม่ใช่ สองเอ็กซ์ อะดิ
แอนครับขอจีซีเดี๋ยว
โอเค
ผมไม่ได้จริงๆเนี่ยผมผม
แสดงว่าเพื่อนผมมาเซิร์ฟนี้โอเคเดี๋ยว
ไหนทักทักทักเฟซมาหน่อยดิ
รอแล้วกัน รอรอยิงโอเคมาเดี๋ยวเราลุย
ตอบ
โอ้ยเหี้ยยิงกูไม่ตายตาเหล่อ่ะ
ของเราต่อก่อนเลยนะครับ ขออนุญาตมีตี้นะครับสามร้อยเริ่มเยอะละ โอ้เฮีย
อะไรเนี่ยพี่เขาขึ้นไม่ขึ้นเอาโหมันจะตีไปทำเหี้ยอะ
โอ้พวกมึงกี่ตัว
เยอะจัด
ถามหน่อยดิ
สาม
โอ้ กูขอ
สามสอง
กูขอตั้งหลักแป๊บนึงตั้งหลักแป๊บนึง
เฮ้ยแม่งแอนิเมชันมายิงกู
ไม่ให้ตัด
กูก็ทำได้มาเด
ได้ได้รอแป๊บนึงเดี๋ยวกูช่วย
มาเด
ขอเติมพลังก่อน
มาเด
แว่นออฟจัดครับพึ่งคุณแล้วครับ
แอนิเมชัน
เนี่ยเขาเต้นเรานี่หว่าหรือว่าไงวะแตกตูดอะ
<laughs> ไอ้เหี้ยมันกวนตีน
เออแม่งเต้นใส่กูเฉยเลยพี่เน่กูรั่ว
<laughs> เองเต้นก่อนอ่ะเองเต้นก่อนอ่ะฝั่งเอง
เก่าเกินไอ้เหี้ย
ฝั่งเองมีคนอนิเมะมายิงพี่ก่อน
โดดอีกอะไอ้เหี้ยโดดอย่างเดียวชีวิตมันอะ
แตก อ่ะมาแตกหนึ่งครับ
พี่เนชั้นห้าพี่เนพี่เนเอ๋ยชั้นห้าครับ
โดนเด
เจ็บ
<laughs> โคตรกวนตีนอ่ะ ทุกเม็ดน้อง
ไอ้สวยพี่เน
ยิงทุกเม็ดเลยอ่ะ
thank you พี่นาย
โอ้ยทุก
ที่เรา
พี่เนหลัง
เม็ดทุกเม็ด
มีวิ่งว่ะ
พี่หาหัดกูด้วยนะ ไม่ไหวแล้วโอ้โดนลุมเกิน
โอ้
ใช่เหรอพี่วัน
มาที่สามร้อยแตกหนึ่ง
ใช่ใช่พี่
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะมึงโดอย่างนี้เลยเหรอ
ของสุดหล่อ
ช่างมึงแล้วกัน
ไม่มีทางที่พวกคุณนั้นจะพอ
เดี๋ยวผมยิงทุกเม็ดจริงว่ะ
แค่รถสี่ประตูมันยังไม่พอ จอกพ่อมาครับไม่เล่นหรอ
เนี่ยถ้าไม่จูงนะทุกเม็ดอะมาดิ
กูบอกแล้วว่ากูเป็นพี่เนกับพี่กันออฟก๊อฟแค่นี้
<laughs> อายะกวนตีน อุ้ย
อุ้ยอุ้ยดุ้งแล้วนะ
ดงจริง <laughs> กูชอบอ่ะ
เป็นหลอกไปอีกกระทืบให้
<laughs>
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวกด dislike นะเนี่ยทำตัวแบบนี้นะไม่น่ารักเลยนะ
เออ ดีไลน์นะอย่างเงี้ย โอ้โห
พี่เนไม่สวย
ของมันมีมันต้องใช้ปะ
เฮ้ยเหี้ยตัวจีตัวจีเอ้ย
ไอ้เหี้ยใครมันคนใช้คนแรกวะกวนตีนจัด
เอาเอาหางแถวเลยหางแถวอ่ะ
อันนี้
ขอ เหี้ยขอเอ้ย ขอไปเพื่อนขอไป
<laughs> ทุกเม็ด
ยิงให้ยิงไม่ยิงกูเฉย
จะแตกหนึ่ง เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งมึงนายเป็นหนึ่งนาย
ใส่กันนะใช่ไหม
แหมจะรอบกัดกู
ลุกเพิ่งไหวอยู่ไหวอยู่มันยิงโง่มาก
โอ้เจาะไอ้เหี้ย
จอบขั้วมึงหนึ่งไหมหนึ่งไหมเอาไหม
ฮ่าได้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 
เฮ้ยอย่ายิงดิอะไรวะแม่ง
เป็นกดท่าเป็นกดท่า
เดี๋ยวกดไลค์สองรอบเลยนะ
เดี๋ยวเพื่อนสวนดิ ยิงแบบนี้กดไลค์ให้สองรอบ
เจาะบอกแล้วเขาจะไหวกูว่าครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยเมาส์หลุดพี่เนมไหม
แล้วเล่นใช้กล้วยอะไรกันวะไอ้พวกปัญญาอ่อน
โอ้โห
มา
โอ้โทษดีเพื่อน
ดูน้ำเยียกว่ะ
เอ้ยเอา
โทษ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 
กูระเบิดน้ำเหงือกว่ะเหี้ย
กูเบื่อมึงไอ้ควาย
มีคนมายุ่งครับ
เนี่ยเจอน้ำเหงือกกูมึงอ่ะ
มาดิมึงมาหันมาวอสกูดิจับ
เหงือกพ่อเหงือกแม่มึงดิ
เออ
เหนือแม่งอะ
พี่เนพี่เนจะห้าพี่เนจะห้าพี่เน
กันห้าแม่มึงเด็ก
โอ้ยหน้าหีแม่ง
โหเยอะมาก
แม่งหีโง่
ที่อย่างเดียวในชีวิตเนี้ย ไม่ทำอะไรแล้ว
เออจริงจริง
เยอะมาก
หีแม่หีพ่อ
เอาตัวเดียวกันได้ไหม
ไอ้ควายพวกปัญญาอ่อน
ต้องเอาตัวเดียวกันนะ
มึงสู้ฟิกเกอร์พี่เนกูไม่ได้หรอกไอ้สัตว์ใครก็ไม่รู้กูพูดไว้ก็อวยไว้ก่อนใส่ได้ของ
เอ้ยมึงบ่นอะไรของ
มึงคุยมึงคุย
มึงบ่นแม่มึงหน่อยสัตว์เซิร์ฟบ่นอยู่คนเดียวเลย
เออเห็นนะ
คุย
เออมันเออจริงๆนะเว้ยมันบ่นคนอยู่คนเดียวเลยนะ
ไม่แล้วมึงคุยแล้วมึงคุย
ติดเหี้ย
เสือกคุยเสือกคุย
โอ้ยยังไม่ไหวโอ้โหงานหยาบแล้วทุกคนมาผมจัดพันเลย
ถ้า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 เป็นยูสองเอกก็จริงอ่ะแต่พี่เกอร์
ห้าร้อยผมแตกไอ้เหี้ยแม่งไอ้ยูไอ้ก็แม่งลุมกู
ผมผม ผมมีคำพูดหวานๆกันในหวานนะพี่สนใจเปล่า
ไปไป หนูเพื่อนหัวกูเพื่อนหัวกู
ไอ้เหี้ยนี่มันเก็บเนี่ย
ขออนุญาตเก็บยอด
เงาตัวดำนี่
เพื่อนหัวกูเพื่อน
โอ้โหไอ้ควายเอ้ย
ยิงยิงกันเลย
ตายหนึ่ง
กูบอกไอ้ตัวดำมันเก็บ โง่ชิบหาย
อู้หาอะไรแตกหาอะไรแตกขาดหัวไว้เยอะ
เฮ้ย กูบอกว่าตัวดำมันเก็บก็ไม่ยิงไอ้แค่วิ่งหนีบ้า
ขออนุญาตเก็บยอดไอ้เหี้ย
บอกแล้วตัวหนึ่งยิงโง่ตัวนึง
เป็นอะไร
เหี้ยเหี้ยตัวหนึ่งยิงโหดอ่ะ
กูไม่มีหัวสามร้อยนะมีหัวสามร้อยกูใส่ปะ
มาเพื่อนเดี๋ยวกูจับเลยเดี๋ยวกูจับเลย
เออไม่ ไม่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 มีหัวสามร้อยกูใส่ไหม
โอ้
หลงขาดหัวมีหัวให้กูไหม
มันเปื่อยด้วยเลยผม
หัวสามร้อยไอ้เหี้ยหัวของกูเนี่ย
เริ่มนี่แหละนับพันเลย ห้าร้อยให้มันไป
ฮะ
หัวดำอะมีไหมของหัวนึง
อ่ามึงมันตอแหลจริงอยู่กูเก็บไปคน
นับพันนับพัน
ควาย
แรกเลย
เอาเรื่องว่ะแม่งมา
ฮัลโหลครับ
เหี้ยก็เรื่องของมึง
เป็นดูโอแม่งมาเป็น
ครับ
มาเป็นดูโอ
โหลพี่ฟิกเกอร์ครับไม่มีกับผมไหมฟิกเกอร์อยากลองอ่ะพี่
โอ้สภาพแบบมึงอะนะ
อุ้ย
เอางี้พี่
เองไม่ไหวหรอกเองไม่ไหวหรอกน้อง
นี่ไง
แต่เราไม่ไหวพี่เกอร์
กูบอกแล้วยังไงต้องเกอร์เกอร์กับยิวเว้ย
มาสามร้อยแตก
ผมผมลูกศิษย์พี่เนนะคิดผิดชิ้นไหนได้นะ
ครับผม
นี่ไหน
มาเดมาเดมียูมาเด
นี่ว่าดาวอ่ะ
มาดิชอบเลยว่า
โอ้โห พัน กี่ตัวเนี่ย
<laughs>
โอ้
เอาไม่ไหวนะต้องรอ
เกอร์นะกูเดินยิงยังได้เลย
พันกี่ตัวเนี่ย
อย่าเล่นเลย ยิวอ่ะโอ้กูหลับตาเล่นยิวอ่ะเกอร์กูเดินยิงเลย
เอาดิพันขึ้นนี่
เนี่ยฟิกเกอร์ขึ้นมาชั้นห้ามาผมรอเสิร์ฟอยู่มาเนี่ย
กูรออยู่เนี่ยไม่เห็นมีใครมาเสิร์ฟเลย
เฮ้ยมีชั้นสี่มีชั้นสี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วชั้นสี่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้โหโคตรเยอะ
อุ้ยเสร็จละเอ้ย ตายแล้วฮะตายเหี้ย เก็บเก็บ
สวนดิเอาสวนดิหนีทำไมอ่ะเอาหนีทำไมอ่ะ
เอาดิ
ใครหนีวะ
เฮ้ย
สวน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 พี่
เอสมีดัก
โอ้ย
เกอร์พี่เกอร์สวนพี่
มึงเจอเกอร์ดิเฮีย
ไอ้กูว่ายูดีกว่ากูว่ายูดีกว่าพี่เนพี่เนพี่
เออมึงเอายิวก่อน
เออเอาเยอะเยอะ
เออได้น่ะ คืออะไรมึงตายคนแรกคืออะไรเนี่ย
โหอุปสรรคเยอะจังวะ
จะไปดิ
เออมึงไปยิงพ่อมึงพี่เนม
ยิงไม่สวนวะ
เยี่ยมเอายูดิ
ไม่ใช่ ก็กูยิงช่วยพี่เหนียเมื่อกี้
เอา เฮ้ย เฮ้ยเฮียเฮียเฮียยิงกันดิโอ้โห
โอ๊ยทำเหี้ย
พี่เกอร์พี่คนไทยป่ะพี่ยิงกันได้ไหม
เอาตก
เออมึงเล่นแฟดดิเพื่อน
โหลพิกเกอร์คิดไงไปเล่นกับพี่ยิวอ่ะพี่ไก่
ตากู
เอา
ขนาดนั้นอ่ะ
จะบอดมึงก็รู้กูไม่ชอบแสง
ยูโหดนะไม่เห็น
เอาครบสูตรเลย
นี่พูดเยอะ
เอา ผมมันเอาครบสูตรกันเลยนี่หว่าเฮีย
ไอ้เหี้ยกูไม่มีหัว
ตากูจะบอด
เฮ้ย
สามร้อย
ไอ้ที่มึงเห็นห้าร้อยกูไม่ได้เก็บห้าร้อยดิเออ ได้เลยได้เลยได้เลยเก็บได้เลย
ไอ้หัวกู โอ้กูไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงหัวกู
โอ้โหลงมาตาย
โอ้ยกูตาย
สามร้อยไม่เก็บละ
พิกเกอร์เดี๋ยวพิกเกอร์รอน้องก่อนเลยเดี๋ยวน้องช่วยหืม
รอน้องเฮียจะภาพแบบมึงนะเดี๋ยวกูตีเนไปเดี๋ยวกูตีเนไปพี่เนตีมาพี่มาจะไปยั่วมันดีกว่า
อย่าตลกอย่าตลก
ไอตัวเฮียทรยศพี่
จริงพี่เน
<laughs>
ลูกลูกมันนาขนาดนี้แม่ขนาดไหนวะ
จริงพี่ จริงครับเฮ้ยบวกกันแล้ว
อุ้ยทุกเม็ด
บวกกันนะวะไอ้เหี้ยไม่ใช่
ไหนวะทำไมพี่ยิวเขาเงียบมัน
โอ้
โอ้พี่ยิวขอเสียงหน่อยพี่
โอ้พี่พี่ยิวเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบคนอ้วนนะเขาบอก
ก็ทำกับกูเกิน
เออเหมือนมึงผอมไม่เด็กร้านเกม
ใช่ยิวหรือเปล่าไอ้เหี้ย โอ้ย
โง่ อย่างร้านเกมหนึ่งดังในชีวิตมึงจะทำอะไรกินนะกูถามนี้ เอานี้ด้วยฮิวตี้พวกกูว่าพวกกูมีสามตัวเดี๋ยวพวก เอาตีไปหาว่ะ
มันแหลกด้วยอ่ะไอ้เหี้ย
อะไรนะครับอ๋อพี่เนเขาบอกไม่ต้องแค่นี้พี่ก็ไหวเอาอยู่
สภาพแบบมึงนะไปคุยกันเนี่ย
เนี่ยกูอยู่ใน Discord เนี่ย
ไม่ไม่คือ
มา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 ไอ้เหี้ยมึงตีมามึงตีมาเลยแล้ว
ไม่ไม่คือเซิร์ฟมันแหลกอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เกือบดินนึง
อันนี้ใครเป็นเหมือนกูบ้าง
หลงตีมาดิฮิว
แหลกจริงน้อง
ไอ้ฮิวรอพ่อมึงอะฮิว
มันแหลกไอฟ้าเว้ย
พี่เนหัวตี้
เซิร์ฟ
หรือเปล่านะไม่แน่ใจ
พี่เน่
สภาพ พี่นี่หัวตีพ่อมึงเขาจะตีมึงเนอะ สภาพแบบมึงนะเขาเป็นหัวตี
กูใครครับกูตีออฟก็อดครับอย่าเอ๋อ
อ๋อเวียนหัววะปิดก่อนเฮียกดออกตีก็ไม่ได้
ฮะ ใคร ใครถามมึงอะตอนเนี้ย
เฮ้ย
มึงตีมาดิเลขสามตีมา
โอ้
เลขสามแล้วก็
สู้ไงวะมันแหลกอะ
เลขเจ็ด เลขห้าเนี่ยมาแค่นี้ทีมงานกู
แต่ได้อยู่
สวนพี่ชายเนี่ยสวน
เอาดิเอาดิ
เอ้ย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 
เจ็บ
เอ้ย อะไรของพี่เกอร์
พี่เนเอาพี่เนเอา
เอาอยู่
กูจะได้
อุ้ยไอ้หน้าห้องเลยพี่เน
เฮ้ยเจ็บหนักจะตายแล้ว
หลังหลังพี่หลังหลังเขาเจ็บเขาเจ็บพี่ทุกเม็ดทุกเม็ด
อุ้ย
เอายืนดีกว่าเอายืนดีกว่า ยืนดีกว่า
โอ้มันเอามันเอาตึงเลยมันเล่นตุนเลยได้สองหนึ่ง
ดูตัวฟรีอะ
เฮ้ยมือใครเนี่ย
เล่นตุน จัดให้เพื่อน
พี่เนช่วยผมด้วย
เจ็บพี่
ด่าเกอร์นะด่าเกอร์นะผมไม่ด่ายู
ถ้าเจ็บกูยิงเข้าสักทีเนี่ย อุ้ยเอา
<laughs> หยอกหยอกหยอก
ยิงเลยไง
เฮ้ยโอ้โห
เปลี่ยนตัวหลังอะยิวเว้ย
ยูคนดี เกอร์คนเลว
คือเรามึงย้ำเห็นว่ามึงเช็คดิ
เอาดิน้องเนี่ย
แตกแตกแตกเห็นเหี้ยแตก
โอ้ยเฮียสองตัว
เฮ้ย
สองตัวจิ้มกูกูไม่ไหวมันไม่จิ้มมันไม่จิ้มคนอื่นเลย
โอ้ยฮิวเขาไม่บอกกูเขาได้กันสองหนึ่ง
โห แหลกด้วยเฮีย
แล้วกูรู้ไหมไอ้เหี้ยเขายืนอยู่มุมอ่ะแม่งกูไม่โดนหรอก กูมันออฟก็อต
อ่ะ
เฮ้ยกูเหมือนเนี่ยชื่อกูออฟก็อต
สวย สองหนึ่งต้องเล่นอย่างนี้แหละ สองหนึ่งต้องเล่นอย่างนี้แหละดันมา
ตายยังไง
อ่ะสวย
หลัง
เฮ้ยพี่
เฮ้ยเฮียหล่นโอเคเดี๋ยวซื้อแม็กเลยกัน
เฮ้ย
<coughs> แม็กจะหมดพอดีครับ
เหี้ยคอมกูจะระเบิดว่ะ
ไม่มีทางที่พวกกูนั้นจะพอ
เฮ้ยเฮีย ตกใจ
อะไร
อะไรอะไรเขา stream ด้วยอะไรด้วยไหลเจ้าทางไหวเปล่า
เออ
โอ้เจ็บหนัก
เขาถามยัง
ไอ้เหี้ยผู้เล่นเล่นธรรมดาพูดจริงเลยเนี่ย
เออมึงยังนั่งเล่นร้านเกมอยู่เลย
เฮ้ย
อุ้ยสภาพเป็นมึงนะ โมพ่อมึงอะ
โอ้ยเจ็บหนัก
ไปถามมึงมึงไปโม้พ่อมึงไงแกที่ตีมึงเลย คำพูดมากมายความหมายแม่งโตโน่ไอ้อะ
<laughs> อะไรวะน่ะ
ความหมายโลเปล่า
ไอ้เหี้ย โตโน่รับจบ
<laughs> อาจจะยังเขาบอก
สองกระบอกแล้วมันจิ้มแต่ผมเลย
เฮ้ย เอ้า
ด้วยคนใน
อะไร
คนในตี้ผมไม่ตายมันมัน
เนรอครับ เนรอจัด
มันน่าจะยิงพวกนั้นไม่เข้ามันเลยไม่ยิงมัน
กล้ามเป็นมันมัด
เอาดิเอาดิเอาดิ
รอยิงผมอย่างเดียวเลย
แบบตอนนี้คือ
ฉลาดเหมือนกันนี่หว่าเพื่อนกู
คือแบบเล่นไปเขาร้องเพลงไม่มีทางที่พวกกูนั้นจะท้อ
เอาดิ
ปืนปืนยิงเข้าเลยไหมกูยังไม่รู้เลย
อืมแสดงว่า แสดงว่าเด็กยิงไม่เข้าเลยมันเลยไม่ยิงมันยิงแต่ผมเลยนะ
แตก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 
ฮะ
แตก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 
สามร้อยไม่ใช่เหรอสามพันไม่ได้ไหน
โอเค ก็คือสองหนึ่งนั่นแหละครับ
โป้งอ่ะ
ลูฟี่ไม่นับ
พันปีครับ
ลูฟี่แค่มารอเก็บของ
มันไหวเว้ยถ้ามึงยิงโดนอ่ะ
โหคอมกูจะระเบิด
<coughs> หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะอาจอาจจะเจ็บ
ยิวยิงโง่ๆอยู่
คันๆนิดๆแต่ผมเนี่ยมันไม่ยิงผมมันไม่ยิงเลยมันยิงแต่ผมรอยิงแต่ผมรอสวนนะผม
เออมึงสงสารมันมั่งดิเฮีย
เอาเรื่อง
เฮ้ยเบื่อจริง
เล่นกันตึงว่าตึงตึง เพื่อนกูตึงกันจัด มาเพื่อน
นั้นปากมึงนั้น
ถูกเม็ด วัดเปล่า
โอ้แม่งคอมกูจะระเบิด
แต่แล้วมึงจะบังทำไมล่ะเขาโดดไปแล้วไอ้ควาย
โดดเข้าหลังกู โดดเข้าหลังกูดิมาดิ
เฮ้ย
แม่งไอ้เหี้ยแม่งคอมกูจะระเบิดว่ะ
เหี้ยไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะ
มึงควรแล้วกันเนี่ย
เล่นกันในห้องสองตัวอ้าวนั่นไง
เฮ้ยทุกเม็ด
เฮ้ยควรเลยนะ
เอาดิเด็กๆ
เฮ้ยพวกมึงเย็นอ่ะเอ้า
ว่าต้องมีสักชุดอะ
เจ็บ
เฮ้ยตัวน้อง
โห
สวนสวนสวนพี่เนพี่เนไหวพี่ฟังผม
เฮ้ยเฮ้ยเสียดาย
โหผมมีผมมีพันอีกคนนึงนี่แม่งแตก
ไปสวนสวนพี่ชายสวน โอ้โห
แตกหมดเลยเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้
โอ้โหเป็นเรื่องแล้วเอา
ชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ย damage ปิดไม่พอว่ายิงไปทุกเม็ดแล้วน่ะ
เอา หลังพี่หลังหลังหลังพี่เนพี่เนสวนเลยพี่ชายคันแรก
เฮ้ยไม่ได้น้อง เสียเปรียบไปอย่างนั้นอะ
เอ้า อะไรอ่ะ
เฮ้ยเอานี่ก่อนดิ
เมาส์หลุดเหรอ เมาส์หลุดเมาส์หลุดเมาส์หลุดกูเจอเมาส์หลุด <laughs> เมาส์แบตหมด
กูจะรู้อ่ะ
รอแป๊บไอ้เกมบอลหลุด
นั่นกูว่าแล้ว
เอ้ย
สบายเลยละไอ้ยูโนลุม
ลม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 เอาอยู่ก่อนเลย
เฮ้ยไก่พ่อมึงยิงทุกเม็ดเลย
โอ้สงครามไม่มีอีฟสงครามไม่มีอีฟ
ยุงชูเป็นไหมนี่พี่ ทุกเลยวิ่งมัวเฉยแล้ว
โอ้ยยูจุกยับเลยวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเกอร์มาเกอร์มามึงเห็นเกอร์ไหม
เฮ้ย
ดูหน่อยพี่
กูโดนไก่ลูด
เอาตัวนี้กันเอาตัวนี้กัน
<laughs> มาเด็
ลองมันยิงไกลไม่เข้าพี่
หน้าหลังกูได้ทุกทิศอะ
ลืมบอก
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยเกอร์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 
มันจะตาย
เจ็บ เจ็บหนัก โอ้ยเจ็บหนักเลย
หลังหลัง
เอาหลังก็เจ็บเหรอ
มาพี่เนี่ย บอสกี้
ไม่เห็นเจ็บเลยว่าหลังเอาเอาดิเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วพี่จัดให้เจ็บแล้ว
โอ้
โหจัดให้อย่างเจ็บ
ถึกจังวะ
ของมันถึกไอ้เหี้ย
เป็นที่อะไรตายวะ
ต้องมีสองกระบอกเท่ากันอะ
แล้วกูดูดใจกูดูใจดิ
แม่งหลับ
เฮ้ยกูจะตาย
ไม่เป็นไร
เฮ้ย ช่วยนี้ดิ
เผื่อมันพลาด
เฮ้ยกูไอ้
เผื่อมันพลาดครับ ถ้ามึงจะยิงกูทำไมเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยจะออก
กูโดนลุม ไอ้เหี้ยเกินไปอย่างเงี้ย แหลกก็แหลก
เอาดิ
เจ็บ โอ้ยตาจะบอดว่ะแสบตาเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้มึงควายอ่ะ
เอามา
กูอย่างชอบพี่แม่งใส่สามร้อย
ต้องรอมันพลาดอ่ะมันอย่างงี้ไม่ตายหรอกครับ
วิ่งนำหน้าเนี่ยมึงคิดดูเดี๋ยว
ผมยิงทุกเม็ดเลยไม่ตายเลยเนี่ย ชิบหายแล้วไง
โง่พ่อมึง
เฮ้ย
เนี่ย
ไม่ก็ผมพลาดอ่ะมีอยู่สองอย่าง
เฮ้ยโลโลโลที่มาร์ค
เขาพลาดเอ้ยเพื่อนผมพลาด
ผมมาร์คไว้ได้
ถามมึงเหรอ
ผมไม่ก็ผมพลาด
อยู่ข้างอยู่ข้าง
ดูทรงแล้วน่าจะเป็นผมมากกว่าเพราะผมมีคนเดียวไอ้เหี้ย <coughs> แถมแม่งแหลกด้วยตอนเนี้ย
ชั้นแรกแปดร้อยชั้นแรกแปดร้อย
ไหนมั่วไม่เห็นมีคนเลย
มาดิ
เฮ้ยกูจะตาย
โอ้ยเจ็บ
โอ้โหแม่งชื่อเหมือนกันได้เชื่อกูแยกในยูเนี่ย
เจ็บก็เหี้ยละ โอ้บางช็อตยิงไม่เข้าเลยเลือดไม่ลดเลย
ตายกูจะตายกูจะตาย
มันแยกไม่ออก
ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้าน้องหลบไปอย่าบัง
กูจะตายกูจะตายกูจะตาย
ออกกูเห็นแล้ว
กูจะตายกูจะตาย
ดูเลย ไปพี่ชาย
เจ็บหนัก
เฮ้ยกูจะตายกูจะตายกูจะตาย
โอ้
เจ็บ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 
จริง
เจ็บหนัก
เอ้ยกูตกโห
เจ็บหนักเจ็บหนักโอ้ยใคร ใครทับตัวบังจอเมื่อกี้อะเฮ้ย
กูก็ตาย
แตกพันแตก
นี่ไง
เฮ้ย
เออ มาดิ
เอาเลยเราเล็กตัวนึงอ่ะ แต่ว่า
ปล่อยจะแตก เฮ้ยทำอะไรกันนะมาไล่ดิเนี่ย
ได้แล้วไปเลยคืออะไร
ไปไหนแล้วอีกตัวอีกตัวนึงอยู่ไหน
อ๋อ เอาหวาน
ไม่ตายไม่เจ็บ
ใช่เหรอยู
โอ้โห
ใช่เหรอจาน
เอารถถัง
ดูหวด
ตาย
เฮ้ยปืนพันกูตายปืนพันกูตาย
โอ้โหเกลือตายนี่มายูไม่ตายโอ้โห
ดูหวดดูหวด
เกอไปยิวจะอยู่ทำไม
ดูหวด โอ้ย
เกอไปอยู่ยิวก็ไม่รอดหรอกนะ
ขันยูไปใครไถนาทีเนี้ย
โอ้ยก่อนเลยไอ้เหี้ย
โอ
โง่ที่หาย้กูไอ้เหี้ย
ไอ้เกอร์โอ้เพื่อนกูร้อนโหร้อนอะไรเพื่อนนานๆเจอกันเล่นขำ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 เพื่อน
นี่ ไงนี่ไง อ้าวไปแล้ว อ้าว
ก็แตกนะบอกแล้วแหละ
ยูพี่ขึ้นเลยพี่
เอาไปโอเคไปแล้วครับ